สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลจะพาผู้ชมมาตากข้าวค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นตากก่อนแล้ว แดดกำลังดีค่ะ แดดนี่ แดดกำลังแฮง เหมาะกับการตากข้าวค่ะ นะคะ ที่เหลือขายหมดค่ะท่านผู้ชม ขายพอได้ค่ารถเกี่ยวข้าวค่ะ เดี๋ยวแม่เพียวกับสีออกมาตากข้าวนำเพิ่นนี่ละ ผู้เฒ่าเพิ่นนี่ทำงานก่อนเลย ได้ข้าวใส่แดดค่ะ ตากอีกมื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อกะ น่าจะเก็บได้ค่ะท่านผู้ชม นะคะ ข้าวใหม่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ แดดกำลังดีเลยค่ะท่านผู้ชม ขอฝากคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ